วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ 11 ของเดือนสิงหาคมปี 2567 วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะ ที่ประเทศไทยก็ได้กำหนดขึ้นว่าวันที่ 12 สิงหา เป็นวันแม่แห่งชาติ นะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากจะมาพูดถึง ผู้ที่แสดงโลกกับลูกก็คือพ่อกับแม่หรือแม่กับพ่อ ในภาษาบาลีจะยกแม่ขึ้นมาเป็นหัวหน้า แต่ภาษาไทยเราจะยกเอาพ่อมาเป็นหัวหน้า ทำไมเหตุผลพุทธเจ้าได้เอาแม่เป็น ผู้ขึ้นนำหน้าว่าแม่ของลูกแล้วก็ตามด้วยพ่อ เพราะว่าแม่เป็นผู้มีอุปการะคุณต่อลูกเป็นคนแรกก็คือให้ลูก ได้อาศัยอยู่ในท้องในครรภ์นะ แล้วจนเกิดมานะแม่ก็จะเป็นคนดูแลเป็นคนอันดับแรกนะ ส่วนพ่อก็คอยส่งเสริมสนับสนุน support ในเรื่องอื่นๆนะ อันทั้งสองท่านแม่กับพ่อจึงชื่อว่าเป็นผู้แสดงโลกนี้ ให้กับบุตร อันพ่อแม่ทั้งสองได้ทำหน้าที่ของพ่อของแม่ก็คือ เลี้ยงดูมาตั้งแต่ เกิดนะ ให้การศึกษาบอกห้ามความไม่ให้ทำความชั่วให้ทำความดี ให้ศึกษาศิลปะวิทยาการต่างๆหาคู่ครองให้มอบทรัพย์สมบัติให้ในสมัยอันควรอะไรเงี้ย อันนี้เป็นหน้าที่ของพ่อกับแม่ที่พยายามทำกับลูกมาโดยตลอด นั้นในความหมายคำว่าแม่ซึ่งเป็นที่หนักแน่นและก็ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ก็คือผู้ที่เรียกว่า มารดาหรือพระชนนีหรือพระชนกนะ มารดาบิดาสองคนนี้ <coughs> เป็นผู้สร้างโลกแสดงโลกแก่บุตร ถึงแม้ว่า พุทธสัตว์นั้นแสวงหาที่เกิดแล้ว แต่ว่า มาอยู่ในท้องในครรภ์ของหญิงนั้นแล้วแต่ว่า มารดาไม่มีประจำเดือน แล้วก็ไม่มีพ่อ หญิงกับชายไม่ได้อยู่สมสู่กันการเกิดของเราก็มีไม่ได้นะ แต่เมื่อทั้งสามอย่างครบนะคือ พุทธสัตว์ก็มาจุติในมาอยู่ในท้องในไส้แล้วนะ ประจำเดือนแม่ก็มีแล้วแล้วก็ พ่อกับแม่อยู่ร่วมกัน จึงเป็นผู้แสดงก้อนเนื้อแห่งความเป็น หญิงเป็นชายเกิดขึ้น แล้วก็เกิดมา อยู่ในท้องในไส้ของมารดา10 เดือนแล้วก็คลอดมา อยู่มาอยู่มาจนถึงเรานะเป็นบัดนี้นะ อันแม่เนี่ยมองดีๆแล้ว ยิ่งใหญ่ ใน อะไรก็ตามที่เขาให้เกียรติทาง ความเป็นแม่ ทางภาคเหนือเนี่ยหมู่บ้านเป็นชื่อแม่นั่นแม่นี้มีเยอะเลยนะ แต่ในความหมายของคำว่าแม่นอกจากจะไปใช้กับแผ่นดิน ใช้กับแม่น้ำใช้กับกองทัพใช้กับ การปรุงอาหารที่เลี้ยงชีวิตเนี่ยเรียกว่าแม่ครัวหรือ ใช้ไปในเรื่องอื่นๆที่ มีความยิ่งใหญ่ก็มักจะใช้คำว่าแม่นะนำหน้าแม่ทัพ แม่ทัพธรรมแม่ทัพบกอะไรก็ว่ากันไป ฉะนั้นในความหมายของคำว่าแม่นั้นมีมากมาย ก็เปลี่ยนไปตามสถานะ นะ แม่พระบ้างแม่ครัวบ้างแม่ ผู้แสดงโลกบ้าง แต่ในความหมายคำว่าแม่นอกจากจะแปลว่า ผู้สร้างโลกเป็นครูเป็นหมอเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมของลูกก็ตาม แม่นั้นก็คือผู้ให้ชีวิตหรือผู้แสดงโลกแก่บุตรทุกคนนั่นเอง ถึงแม่นั้นจะเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาพิกลพิการหรือ จะมีการศึกษาดีศึกษาไม่ดียังไงก็ตาม ทำอันหนึ่งที่เกิดกับแม่ก็คือรักและคิดถึงเป็นห่วงบุตรนะ หวังความเจริญก้าวหน้าของบุตรอันนี้ มีโดยธรรมนะ แต่ธรรมของแม่จึงเกิดขึ้นคือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่เรียกว่าวิหารธรรมคือธรรมสำหรับผู้ใหญ่นะย่อมเกิดขึ้นกับบุตร เพราะฉะนั้นเวลา <coughs> เราเติบใหญ่มาเนี่ยก็เพราะว่ามีคนสองคนนี้เอง อันนอกจากแม่จะเป็นผู้ให้แล้วให้ชีวิตให้กำเนิดให้โลก ให้อื่นๆมากมายอย่างเช่นแม่ให้ ที่พักอาศัย ตอนเป็นเด็กนี่ แม่ให้สิ่งที่ดีกับลูกก็คือที่นอนนุ่มๆนะ เพราะเด็กอ่อนเกิดมาใหม่นี่ผิวยังอ่อนเยาว์ ก็จำเป็นต้องใช้ผ้าที่นอนนุ่มๆอะไรก็อ่อนๆนุ่มๆนะ ให้ดื่ม นมนะดื่มเลือดจากนมของแม่ ให้การประคับประหงมให้การดูแลป้องกันทั้งอากาศทั้งยุงอะไรต่างๆสอนให้กินข้าวสอนให้ดื่มน้ำสอนให้เรียกพ่อเรียกแม่เรียกว่าแม่เนี่ยเป็นครบเลยเป็นทั้งครูคนแรกเป็นทั้งหมอ เป็นทั้งพยาบาลเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งทหารดูแลอารักขาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแม่เนี่ยพูดง่ายๆเลยก็คือเป็น ได้ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนื่องด้วยวันนี้ วันใกล้กันเดือนนี้เป็นเดือนแห่งวันแม่ พวกเราทั้งหลายน้อมนึกถึงแม่ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ก็ตามหรือว่า ได้ล้มหายตายจากเราไปแล้วก็ตาม แม่นี้ มีความดีกับเรามากมาย เราอย่าไปคิดว่าอ๋อแม่ไม่มีทรัพย์สินเงินทองให้เราเลย อย่าไปคิดอย่างนั้นแต่แท้จริงแม่เนี่ย ให้สติปัญญาให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกับเราเนี่ยแม่ของเราอยู่ตรงนี้นะ อันบุคคลใดคิดว่าโอ้พ่อแม่ไม่มีฐานะไม่มีอะไรเนี่ยแต่พ่อแม่มีเมตตามีคุณธรรมให้ชีวิตเรา อันนี้สูงสุดแล้ว นะคิดตอบแทนพ่อกับแม่ทำอย่างไรถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็อุปการะท่าน เพราะคนแก่ไปทำอะไรไม่ได้แล้วจะรอเบี้ยยังชีพที่จะ ดูแลตนก็ยากลำบากเบี้ยยังชีพก็น้อยนิดนะ เดือนละ600 700 800นะ ไปซื้อขนมก็ สำหรับคนผู้มีสตางค์เนี่ยมือเดียว แต่สำหรับคนแก่คนเฒ่าต้องกระเม็ดกระต้อง ประหยัดนะ ในเงิน800ต้องกินให้ได้1 เดือนอย่างเงี้ยโยมลองคิดดูว่าลำบากแค่ไหน ถ้าเราเป็นลูกไม่คอยจุนเจือไม่ดูแลอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เงินพันมันเป็นเหมือนเงินร้อยนะไปซื้ออะไรได้ไม่ได้มาก เศรษฐกิจก็ขึ้นไปขึ้นไปนะโดยเฉพาะคนแก่ก็ อยู่ไม่เหมือนอย่างแต่ก่อน ไปหาเก็บผักเก็บหญ้าได้เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนก็ไม่ได้ไปเก็บที่ไหนก็ไม่ได้ มีแต่ทุ่งมีแต่อะไรต่างๆมีกำแพงมีรั้วกั้น ไม่สามารถจะไปหากินได้เหมือนอย่างแต่ก่อนแต่หลังแล้วนะ วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปแต่อย่างไรก็ตามแม่ก็ยังแสดงหน้าที่บทบาทของแม่อยู่ แม่เป็นอะไรแม่เป็นตู้เย็นนะ แม่เป็นธนาคารที่ไม่ต้องฝากเรียกบัตร ATM กดเมื่อไรก็ได้นะ <coughs> ถึงแม้จะเป็นแม่บน เขาบนดอยยังไงก็ตามมันก็ลูกอยากกินขนมก็กดก็ได้ขนมอย่างเงี้ย <coughs> อยากกินนู่นกินนี่แม่ก็ให้อยากได้เสื้อผ้าใหม่ของใช้เครื่องประดับแม่ก็ให้ เพราะฉะนั้นแม่จึงเป็นธนาคารที่ยิ่งใหญ่ของโลก แม่เป็นตู้เย็นเป็นพัดลมเป็น คอนโดเป็นบ้านเป็นที่พักเป็นที่อาศัย และนอกจากนั้นแม่เนี่ยเป็นครูคนแรกเป็นหมอคนแรก นะครูหมอคนที่สองคนที่สามที่สี่นี่เป็นรองนะ ฉะนั้นเมื่อเรานึกถึงบุญคุณของแม่อย่างนี้พารณาไม่มีที่สิ้นสุดหรอก แม่นี่นะเป็นเหมือนผืนดินผืนฟ้านะ เป็น อะไรก็ยิ่งใหญ่หมดนะเพราะฉะนั้น เนื่องด้วย กิจกรรมหรือเนื่องด้วยเทศกาลวันแม่แห่งชาติ เราทั้งหลายนึกถึงอย่างนี้ ส่งเงินส่งทองไปให้ท่านใช้บ้าง หรือถ้าท่านละจากโลกนี้ไป หันไปทำบุญให้ทานเพิ่มทักษิณาทานให้ท่าน อย่าลืมนะในตัวเราหนึ่งคนเนี่ยเรามีแม่อยู่3กลุ่มนะ มีปรากฏในพระไตรปิฎกว่า อีกกลุ่มหนึ่งไปเกิด แม่ของเราเป็นเทวดาก็มี ไปเกิดเป็นยักษ์ก็มีไปเกิดเป็นมนุษย์ก็มี ไปเกิดเป็นเปรตวิสัยก็มีไปเกิดเป็นสัตว์ นรกหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีมันแล้วแต่เพราะว่าการเกิดตายของเรานี่ มันผ่านหลายพ่อหลายแม่มาเต็มทีนะ ไม่ใช่เรามีพ่อคนปัจจุบันนี้เท่านั้นแม่คนปัจจุบันนี้เท่านั้น เพราะพระองค์ทรงตรัสว่า เราจะมองตรงไหนหรือกล่าวตรงไหนว่าที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่แล้วเราไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีภรรยาเป็นญาติกันนะ มันหาไม่ได้ มันเป็นกันหมดนะเพราะฉะนั้น พระองค์ก็เลยทรงตรัสว่า เรานี่แหละมีพ่อมีแม่ ทั้งหมดนะเพียงแต่เราจำไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าเราจำไม่ได้อดีตที่มันเกิดแล้วตายแล้วไปเนี่ย เราเคยเป็นลูกของใครบ้างเนี่ย นั้นพระเจ้าก็ทรงสอนให้เราเพิ่มทักษิณาทาน ถ้าแม่ของเราได้ไปเกิดเป็นเปตวิสัย ก็เพิ่มทักษิณาทานท่านก็จะได้อนุโมทนานะ ฉะนั้นวันนี้นะเป็นวันอาทิตย์ นะเป็นวันอาทิตย์ที่ท่านทั้งหลายบางคนก็อาจจะหยุดงานหลายวันแล้ว กลับมาหาพ่อหาแม่ กลับมาดูแล เหมือนท่านดูแลเราตอนยังเด็กยังหนุ่ม ท่านคอยซักเสื้อผ้าคอยดูแลเอาใจใส่เราไปดูแลท่านบ้าง ไม่ใช่อาศัยวันแม่มาแล้วก็ไปกินเหล้าไปเล่นสนุกสนาน อันนั้นไม่ใช่มาหาแม่นะมาหาแม่โขงนุ่นมาหาเหล้านุ่น ไม่มีประโยชน์เลยชีวิตเราอย่างนั้นก็ เราก็ไม่ได้ทำหน้าที่ตอบแทนบุตรที่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นบุตรที่ดีเนี่ย พระองค์ทรงตรัสว่า รู้ว่าพ่อกับแม่มีบุญคุณกับเราคิดตอบแทน เกื้อหนุน support ท่านด้วยเหตุปัจจัยเงินทอง อย่าคิดว่าโอ้ยเราก็มีลูกมีเมียก็เอาทรัพย์สินเงินทองไปเลี้ยงแต่ลูกแต่เมียก็ลืมพ่อ อย่าลืมนะว่าลูกเมียของเราก็เป็นเหล่ากอเป็นศาสนาทายาทต่อไป ใครก็ตามไม่เคยให้กับพ่อกับแม่ลูกก็จะไม่ให้กับเราเหมือนกันนั่นแหละเพราะในอนาคตนี่พวกลูกพวกหลานมันก็มองพฤติกรรมของพ่อของแม่นี่แหละ ดังนั้นก็บอกว่า พ่อกับแม่เป็นกระจกของลูก พ่อกับแม่เป็นพฤติกรรมเป็น ความประพฤติของบุตรใช่ไหมฮะ เราสังเกตดูเด็กน้อยนี่เรียนพฤติกรรม ของพ่อของแม่ของเพื่อนของคนที่อยู่อาศัย ทำไมอาตมาเห็นเด็กเห็นโยนาเนี่ยสามเณรโยนาอยู่ที่วัดมันเรียนพฤติกรรม พฤติกรรมของเราเนี่ย เราแสดงไม่ดีมันก็จำที่ไม่ดีนั่นแหละ แสดงที่ดีมันก็จำในสิ่งที่ดีเนี่ยนั้นพ่อแม่จึงเป็นต้นแบบของบุตรใช่ไหม นั้นถ้าพ่อแม่ที่มีศีลมีธรรมก็จะให้บุตรตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ถ้าพ่อแม่ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ไปในเรื่องอื่นเลยเป็นนักเลงอันธพาลขี้เหล้าเมายาอย่างเงี้ย ฉะนั้นแม่นี่แหละ เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ยากที่จะพรรณนา พระองค์ทรงตรัสว่าบุตรจะเอา สถาปนามารดาบิดาให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิให้เป็นเจ้าแผ่นดินมอบทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้กับพ่อกับแม่ ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ หรือบุตรนั้นจะเลี้ยงดูพ่อแม่เอาแม่เอาพ่อนั่งอยู่บนบ่าและไหล่ทั้งสองข้าง แม่อุจจาระบ้างปัสสาวะบ้างนะ แล้วก็จนตายคาบ่าของตัวนี้ ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการ ดูแลพ่อกับแม่ ได้อย่างสูงสุด ก็เพียงแต่ดูแลธาตุขันธ์ให้สบายเท่านั้น แต่ผู้ใดก็ตามส่งเสริมแม่ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธาในการให้ทานศรัทธาในการสมาทานศีลศรัทธาในการปฏิบัติธรรม จนแม่นั้นสำเร็จมรรคผลอันนี้แหละลูกตอบแทนอันสูงสุดนะ งั้นเราไม่สามารถจะตอบแทนอันสูงสุดได้ก็ support ปัจจัยท่านแม่ วันแม่แล้วเอาปัจจัยให้แม่ไปทำบุญไปให้ทาน นะตามแต่ที่แม่เห็นสมควรนะ อันเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์เป็นการทำหน้าที่ของลูก แล้วก็มาช่วยภารกิจของแม่ของพ่อที่เขาทำค้างๆไว้ นะช่วยบริหารกิจการ อย่างของเราไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือมันมีกิจกรรมอยู่แล้วแม่กับพ่อทำไร่ทำสวนทำนา เรามีโอกาสก็มาช่วยเกื้อกูลท่าน แต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะว่าเราส่งลูกไปเรียนในเมือง อยู่ในห้องแอร์นะ ออกมาไม่อยากเจอแดดเจอดินเจอขี้ฝุ่นขี้คันเงี้ย มันก็ทิ้ง วิถีชีวิต ที่มีต้นทุนคือแผ่นดินนะคือแม่แผ่นดินแม่ธรณีเนี่ย เราไม่จนนะแต่เราบอกว่าตัวเราจนเพราะเรามีผืนดินมีแผ่นดินมีบ้านมี อะไรเป็นของตัวเองเนี่ยอาตมาว่าไม่จนเพียงแต่เราจะทำยังไง ให้แผ่นดินเนี่ยแม่ธรณีนี่ ทำให้มันเป็นข้าวเป็นน้ำเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตให้เรานะ แต่เรากำลังสอนกันผิดๆคือสอนใช้ซูเปอร์มาร์เก็ต ในตามห้างตามอื่นๆใช่ไหม พอเป็นอย่างนี้นี่เราก็มุ่งแต่หาเงินไปซื้อของกิน ทั้งของทั้งหลายที่มีการแปรรูปปรุงแต่งรูปทั้งหลายมันเป็นพิษต่อร่างกายนะ มันไม่ได้สัมผัสกับธรรมชาตินะเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีไร่มีนาภูมิใจโยมทำนาทำสวนของเราทำไร่ของเรา ให้มีกล้วยมีมะม่วงมีพริกมีมะเขือมีน้ำมีปลามีไก่มีเป็ดมีหมูอะไรที่เรากินนั่นแหละ ทำไว้เถอะโคกหนองนา ในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละ รับรองซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็มีก็ไม่ได้เดือดร้อนกับเราและเราก็ไม่ได้ไปต้องไปยุ่งอะไรไม่มีเงินสักบาทเราก็อยู่ได้ ซูเปอร์มาร์เก็ตจะล่มจะปิดเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะเรามีซูเปอร์มาร์เก็ตที่นาอยากกินปลาก็ไปที่หนองของเรา อยากกินผักกินไม้ก็ไปบนโคกบน แผ่นดินของเราอย่างเงี้ยผืนนาก็ปลูกผักปลูกพืชสวนครัวก็ไป เลิกจากการปลูกข้าวก็มาปลูกพืชขายเกษตรอายุสั้นอย่างเงี้ย โยมทำอย่างเงี้ยโยมไม่ยากจนหรอกเงินทองมีหมุนเวียนทั้งปี แล้วก็ปิดช่องใช้จ่ายในทางที่ไม่ดี ออกไปอย่างเงี้ย ดังนั้นวันแม่ก็จะเป็นประโยชน์เตือนสติกับเราหลายๆเรื่อง ในการผิดพลาดของการกระทำของเราที่ไม่เชื่อแม่ไม่เชื่อพ่อเป็นคนดื้อคนรั้น นะแล้วก็ได้ประสบอุบัติเหตุอุบัติภัยจากที่เราไม่เชื่อฟังพ่อแม่เงี้ย ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกสั่งให้ลูกทำชั่วห้ามไม่ให้ทำชั่วเนี่ย พ่อแม่เป็นโจรยังไม่อยากสอนลูกให้เป็นโจรเลยอย่างเงี้ย นั่นพ่อแม่จึงมีธรรมอันประเสริฐนะ อันฉะนั้นเนื่องด้วยกิจกรรมวันแม่ วันที่12สิงหาเป็นวันพระนะ ก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาทำบุญตักบาตร เนื่องด้วยวันแม่แห่งชาติ นะที่วัดป่าหนองไข่นกก็จะเปิดให้ จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติที่ศาลาอุโบสถวัดป่าหนองไข่นก ในช่วงเช้าในช่วงตอนเย็นก็ขอเชิญท่านทั้งหลายมานั่งสมาธิเจริญ สวดมนต์เจริญจิตภาวนานะ ทำกันทั้งวันวันนั้นนะวันที่12คือวันพรุ่งนี้นะ ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทำบุญกันนะ ทำบุญนี่แหละเพราะพระเจ้าว่าบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์บุญนี่แหละเป็นการ คิดถึงแล้วก็คิดตอบแทน แต่อย่ามัวคิดถึงและตอบแทนตอนที่ท่านเสียชีวิตแล้ว แต่ถ้าท่านเสียชีวิตไปแล้วก็ว่าไปแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอยากให้ท่านทั้งหลายคิดตอบแทน นึกถึงคุณงามความดีของท่านคิดตอบแทน ช่วยทำกิจการงานของท่านช่วยบริหารกิจการงานของท่าน ถ้าทำได้อย่างนี้อันนี้แหละเป็นการทำหน้าที่ของบุตรนะ ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมาวันนี้มี6ท่านนะ มีคุณหมอออนบ้านสวนตะละ คุณโยมวิจารณ์ คำภาคนะวิจารณ์คำพานะ ก็ขึ้นมา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายกลับไปดูแลเถอะต้นไม้ที่แก่แล้ว คือพ่อกับแม่ของเรานั่นแน่ ยังมีชีวิตอยู่หรือท่านเสียชีวิตไปแล้ว นะแล้วก็เราก็มีพ่อตาแม่ยายมีใครอื่นๆอีกเยอะแยะก็ดูแลท่าน ตามเหตุตามปัจจัยนะ ก็ขออนุโมทนาขอเจริญพร